สวัสดีครับ ประวัติศาสตร์เมียน้อยยุคโบราณ ตำนานสิ่งของมีชีวิต อารยธรรมของจีนให้ความสำคัญกับเรื่องธรรมเนียมปฏิบัติ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องการแต่งเมีย ทุกขั้นตอนต้องมีแบบแผน เป้าหมายคือความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง ควบคู่กับการสืบทอดเผ่าพันธุ์มังกรให้คงอยู่ต่อไป ในยุคของโบราณผู้ชายก็จะเป็นใหญ่นะครับ ส่วนผู้หญิงก็มีสถานะเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นเพียงทรัพย์สมบัติที่มีลมหายใจเท่านั้น แม้แต่เรื่องการแต่งงานก็อาศัยการคลุมถุงชน พ่อแม่เป็นคนเลือกให้ หรือผู้มีอำนาจประทานคู่ครองให้ เหมาะสมหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่เห็นพอสมควรนะครับ ความเป็นเมียของสาวจีนในอดีตมีการวางลำดับขั้นและชื่อเสียงไว้แตกต่างกันนะครับ อย่างมีที่มาที่ไป ก็เริ่มจากเมียหลวงก็คือซี จนตกทอดมาถึงในปัจจุบันก็ใช้คำว่า 4G นะครับ และสำหรับบ้านคนมีฐานะนี่ก็คือนายหญิง ซึ่งในหนังจีนเราก็จะเคยคุ้นกันกับคำว่าฮูหยินนั่นเองนะครับ สำเนียงจีนกลางก็จะออกเสียงว่าฟูเหลิน ถึงกระนั้นในสังคมจีนแต่ละยุคก็ยังอนุญาตให้เหล่าขุนนางข้าราชการสำนักศาลสามารถมีเมียน้อยเพิ่มเติมได้ หญิงสาวเหล่านี้ถูกเรียกคำศัพท์เฉพาะว่าเซี่ย แต่ก็ยังมีวิธีเรียกแบบอ้อมๆเลี่ยงๆอีกหลายอย่างนะครับ ก็อาทิเช่น เซ่อซื่อก็จะแปลว่าห้องข้างๆ เสี่ยวซีก็ประมาณว่าเมียหลวงตัวน้อย หยีไท่ไท่ก็ประมาณว่าคุณนายนะ หลูฟูเหรินก็แปลว่าฮูหยินเสมือนจริงนั่นเองนะครับ ในยุคซุนซิวหรือวสันต์ศาสตร์ก็จะประมาณ 770 ปีถึง 453 ปีก่อนคริสตศักราช ก็ยังมีปรากฏคำว่า อิ่งหนี ก็จะมีสถานะเปรียบเสมือนว่าเมียหลวงสำรอง หรือสถานะก็จะดูดีกว่าคำว่าเมียน้อยอยู่นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือสมมติว่าคุณชายบ้านหนึ่งแต่งงานกับหญิงสาวจากตระกูลดัง เขาก็จะได้พี่น้องแท้ๆหรือลูกพี่ลูกน้อง หรือแม้แต่หลานสาวของเจ้าสาวแต่งมาเป็นอึ้งหนีด้วยอีกคน ซึ่งถ้าคิดดูแล้วมันก็สุดคุ้มเลยนะครับ หน้าที่ของเธอก็คือก็จะต้องตามมาปรนนิบัติเจ้าสาวที่กลายมาเป็นนายหญิงในบ้านหลังใหม่ รวมถึงทำหน้าที่เป็นเมียให้แก่คุณผู้ชายด้วยนะครับ ลูกที่กำเนิดออกมาจากเมียหลวงสำรองก็จะมีสถานะดีกว่าลูกของเมียน้อยทั่วไป อีกทั้งหากเมียหลวงเสียชีวิตไป ว่าจะในกรณีใดก็ตาม เมียสำรองก็จะถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็นเมียหลวงแทนคนใหม่ของในบ้านทันทีนะครับ แถมถ้าทั้งคุณชายเมียหลวงและเมียหลวงสำรองตายจากโลกนี้ไปกันหมด ยังได้รับอนุญาตให้ฝังลงในหลุมสุสานเดียวกันอีกด้วย ก็คือจะมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งความเป็นเมียตัวจริงอยู่ทุกประการ อันนี้ก็จะแตกต่างจากเสี่ยหรือเมียน้อยที่แพร่หลายในยุคต่อมานะครับ ลูกของเสี่ยไม่มีสิทธิในการสืบทอดกิจการของบิดา และยังจะต้องยกย่องเมียหลวงหรือแม่ใหญ่เสมือนเป็นแม่แท้ๆของตนเองอีกด้วย ก็แน่นอนละครับว่าส่วนใหญ่พวกเขาก็จะรู้สึกต่ำต้อยมากนะครับ ใครที่เป็นคอหนังจีนย้อนยุคก็คงจะเคยเห็นตัวละครลักษณะนี้มาบ้าง ตามระเบียบดั้งเดิมชายจีนสามารถมีเสี่ยหรือเมียน้อยได้หลายๆคน และยังสามารถยกให้กับผู้อื่นเป็นของขวัญได้อีกด้วยนะครับ แต่กรณีของเมียหลวงหรือซีกฎในแต่ละยุคจะอนุญาตให้มีได้เพียงคนเดียว เว้นแต่เกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆเท่านั้น ชายจีนมีเมียหลวงได้มากกว่าหนึ่งคนในกรณีไหนบ้าง ก็ลองค่อยๆตามมาทำความเข้าใจกันดูนะครับ แบบแรกก็คือฮ่องเต้มีพระบรมราชาอนุญาตให้มีได้ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ขุนนางหรือแม่ทัพบางคนที่พลัดพรากจากเมียหลวงคนเดิมในช่วงกลียุคหรือภัยสงครามจึงทำการแต่งงานใหม่ได้ แต่ต่อมากลับพบว่าเมียหลวงคนเดิมยังมีชีวิตอยู่ ก็ทำให้กลายเป็นว่าเขามีเมียหลวงสองคนพร้อมกันนั่นเอง เรื่องนี้ก็ต้องกราบบังคมทูลฝ่าบาทให้ทรงทราบ ทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยน้ำพระทัยของพระองค์เอง ลักษณะที่สองของการควบเมียหลวงก็คือสมมุติว่าตระกูลหนึ่งมีพี่น้องเพศชายหลายคน หากมีพี่น้องคนใดคนหนึ่งไม่มีทายาทก็เช่น พี่ชายไม่มีลูกชาย น้องชายของเขาก็สามารถมีเมียหลวงเพิ่มได้อีกหนึ่งคนนะครับ โดยโอกาสสืบสกุลของพี่ชายหมดไปแล้ว ธรรมเนียมจีนจึงเปิดทางให้น้องชายทำหน้าที่ผลิตทายาทเพศชายเพิ่มเติมด้วยการเพิ่มเมียนั่นเอง จุดสำคัญในเงื่อนไขข้อนี้ก็คือเมียหลวงทั้งสองคนจะต้องมีสถานะเท่าเทียมกันนะครับ ไม่มีใครใหญ่กว่าใคร อีกกรณีหนึ่งที่มีเมียหลวงเกินหนึ่งก็เปิดช่องให้กับพ่อค้านักเดินทาง การคมนาคมในอดีตไม่ได้สะดวกนัก คนทำมาอาชีพค้าขายบางทีก็ต้องนั่งรถม้าหรือขึ้นเรือท่องไปในใต้หล้าเป็นเวลาแรมปีนะครับ ไม่ได้กลับมาบ้านเจอครอบครัว ใช่เมียหลวงที่แต่งเอาไว้แล้วก็คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน ดูแลพ่อแม่ให้ด้วย แต่ตัวผู้ชายก็ถือว่าเป็นอิสระออกไปทำงานหาเงิน สร้างความมั่นคงเป็นสมบัติให้แก่วงศกุลนะครับ ระบบสังคมจีนก็จึงอนุญาตให้คุณผัวแต่งผิงซี หรือถ้าเรียกตำแหน่งนี้แบบไทยๆก็จะประมาณว่าเมียหลวงภูมิภาคนั่นเองนะครับ หรืออักษรคำว่าผิงมันก็บอกอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าเท่าเทียมกัน แต่ที่นี่ก็คือมีศักดิ์เป็นเมียหลวงถูกต้องทุกอย่าง ชาวบ้านร้านตลาดยอมรับไม่เกิดความเสื่อมเสียกับครอบครัวพ่อแม่ฝ่ายหญิงแน่นอนนะครับ บุตรธิดาของเมียหลวงภูมิภาคยังมีสถานะของความเป็นลูกของคุณผู้ชาย เทียมเท่ากับทุกคนในเมียหลวงคนเดิม แต่เงื่อนไขเดียวที่เมียหลวงภูมิภาคจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดก็คือเธอห้ามเดินทางตามผัวกลับไปที่บ้านเกิดเป็นอันขาด เป็นเมียหลวงได้แค่ในท้องถิ่นของตัวเองเท่านั้น อย่าเรียกร้องอะไรมากไปกว่านี้ ห้ามขับรถไฟขบวนใหญ่มาชนกัน เรื่องของเมียหลวงเมียน้อยบางคนก็บอกว่าทำไมวุ่นวายกันจังนะครับ ราชสำนักหยวนซึ่งเป็นชาวมองโกก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ก็จึงสั่งยกเลิกระบบหลายเมียในหมู่ราษฎรทั่วไป ห้ามบุคคลธรรมดามีเมียน้อยโดยเด็ดขาด กฎเกณฑ์นี้ก็พัฒนาต่อมาจนถึงราชวงศ์หมิงนะครับ แต่หลายคนก็บ่นว่าย้อนแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวังหลวงเหลือเกิน นางสนมขององค์ฮ่องเต้นั้นมากมาย แต่กลับสั่งห้ามประชาชน ห้ามมีเมียน้อยได้ลงคอนะครับ ถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องของเมียน้อยแล้วก็ระดับอ๋องก็แต่งได้8คน ระดับเจ้าหัวเมืองหรือโหก็แต่งได้6คน ขุนนางระดับ 1-2 ก็แต่งได้4คน ข้าราชการขั้น3และ4ก็แต่งได้3คน ระดับ 5-6 ก็แต่งได้2คน ส่วนระดับ 7-8 ก็สามารถเลี้ยงเมียน้อยไว้ได้แค่1คนเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆก็คือยิ่งมีบารมีศักดิ์ศรีสูงขึ้นไป ก็ยิ่งได้โควต้าเพิ่มขึ้นตามลำดับนั่นเอง ส่วนพ่อค้าวานิชความจริงก็ถือเป็นประชาชนคนธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ก็เนื่องจากมีทรัพย์สินเงินทอง บางทีทางการก็เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะ ก็ไม่ได้มาตรวจสอบอะไรมากมาย เส้นใหญ่ก็อาศัยช่องว่างเลี่ยงภาษีอยากมีเมียเยอะๆไว้บำเรอตัวเอง ก็แค่ไม่ใช้คำว่าเสี่ยหรือคำว่าเมียน้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ใช้วิธีเอาสาวใช้มาทำเมีย ว่ากันว่าพ่อค้าเกลือผู้มั่งคั่งในราชวงศ์สุดท้ายของจีน หรือยุคชิง ก็เลี้ยงสาวใช้รูปลักษณ์งดงามหยดย้อยไว้ในบ้านมากกว่า100คนเลย หรือโดยสรุปก็คือ ถ้าพูดว่าชายจีนในยุคโบราณมีเมียน้อยได้หลายคนนั้น ก็คงจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับ ความจริงก็คือต้องจำแนกให้ชัดเจนลงไปอีก ก็คือเมียหลวงส่วนใหญ่ก็มีได้แค่คนเดียวนะครับ จำนวนเมียน้อยแล้วแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็อาจจะรู้สึกสงสารหญิงจีนยุคโบราณจนจับใจนะครับ สถานะก็ต่ำต้อยราวกับเป็นวัตถุสิ่งของก็ว่าได้ โดยทั่วไปแล้วก็จะไม่มีการตั้งชื่อให้กับสตรีเพศ ให้นำหน้าว่าแซ่มาเรียกเธอเหล่านั้นนะครับ คอสามก๊กก็คงจะคุ้นกันกับภรรยาของเล่าปี่ ผู้เป็นมารดาของอาเต้าก็จะถูกเรียกว่ากำฮูหยินนั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่ากำก็คือแซ่ของเธอในสำเนียงฮกเกี้ยน และฮูหยินก็แปลว่าคุณนาย ขนาดเมียหลวงยังไม่มีชื่อเป็นของตัวเอง ก็จะไปนับประสาอะไรกับสถานะทางสังคมของเมียน้อยนั้นได้ล่ะครับ ในบางกรณีก็บอกว่าเป็นของเล่นหรือเครื่องมือตอบสนองอารมณ์ทางเพศของเหล่าท่านชาย ก็อาจจะไม่ผิดนัก โจเจียงลูกชายของโจโฉก็ชอบสะสมม้าศึกเป็นงานอดิเรกนะครับ แล้วก็มีอยู่หลายครั้งที่เขานำเมียน้อยไปแลกกับอาชาพันดีงามมา ขุนนางในราชวงศ์ถังก็ให้เมียน้อยหรือเสี่ยก็มานอนรวมกันนะครับ เพื่อสร้างความอบอุ่นในฤดูหนาว พอจะจัดงานเลี้ยงให้กับบรรดาเมียน้อยมานอนเป็นโต๊ะเก้าอี้ กลายเป็นฐานรองสำหรับอาหารเพื่อโชว์ความเหนือชั้นให้กับแขกดู อย่างเช่นแม่ทัพคนดังจากยุคซ่ง บารมีมากล้น เมียน้อยคนไหนแก่แล้วหมดสวย ก็จะจับมาฆ่าทิ้ง สร้างความบันเทิงใจให้กับตัวเองแบบสุดแสบอำมหิตเลยทีเดียวนะครับ และนั่นก็คือตัวอย่างความโหดร้ายของระบบชนชั้นศักดินาในอดีต สะท้อนออกมาในรูปแบบของบารมีเมียน้อยที่แตกต่างกันไปในแต่ละยุคในแต่ละสมัยนะครับ ปัจจุบันเรื่องแบบนี้ก็คงไม่น่าจะมีบนโลกนี้แล้วละมั้งครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะยุคสมัยนี้มันก็เปลี่ยนไปกันอย่างมาก